กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับผม เอาอีกแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับโอ้พ่อใหญ่ตั้ม <laughs> พ่อใหญ่ตั้มเจ้าเห็นยัง
ไปเบิ่งห้อยก่อนไปเบิ่งห้อยก่อน
<laughs> โอ้ โอ้โหมิดล้อเลยครับ ปาด โอ้สุดยอดสุดยอด พ่อใหญ่ตั้มติดลมครับ มิดล้อเสียอาจเกาหัวเลย คูปต้า เอ็ม หกศูนย์ สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับมาแล้วมาช่วยแล้ว โอ้ ล็อกกี้มั่งมีสีสุข งานนี้ game over ครับพ่อใหญ่ตั้ม มาแล้วรถไถ พร้อมดันตูด โอ้ สุดยอดสุดยอด เอาเอาเอา เอาติดอยู่ตรงนี้อีกเอาเอา ไปแล้วครับ วางผานแล้วครับฝั่งนี้ อัดอัดสองขวดขันเสียก้อนติด ขันเสียก้อนติดได้ให้สองขวด <laughs> ไอ้ก้อนเจ้าเรียบร้อยแล้วเจ้า <laughs> ทางเละขนาดนี้โอ้โห โบโบบอกเพื่อนแลนมาให้พี่โบพาหน้ามาเลย <laughs> จับตาดูดีๆนะครับผมต่อไปจะเป็นคิวของเสียกรครับ ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าลูกแม่กายครับ จากบ้านยางทะเลแคนดงส่งเข้าประกวดครับมาแล้วครับ รอดหรือเปล่า รอดไหมจับตาดูดีๆ เอาเป๋แล้วเป๋แล้วเป๋แล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยจริงด้วยครับเอาเอารถไถเอาเอา รถไถเอาโคลนมาให้มาวางกับดักอีกแล้วเอา ไปดูร่องรอยนิดนึงครับ ร่องรอยร่องรอย โอ้ดูสิครับ มิดล้อเลย เอาเอาเอา เอามาแล้วมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวดูว่าเสียกรจะรอดจุดข้างหน้าไปหรือเปล่าครับ อย่ากระพริบตาครับ ข้างหน้านี่ก็คือจุดอันตรายอีกหนึ่งจุด รอดหรือเปล่าเสียกร รอดไหมรอดไหม เรียบร้อยเรียบร้อยครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับ เอาถอยเอาถอย ถอยมาอยู่เลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ รอรถไถก่อนเสียก่อน ตอนนี้เสียอัดกำลังเคลียร์ทางอยู่ อัดอัด อัด อ้าวเรียกเสียอัดแล้วเสียอัดไม่เห็น ไปแล้วครับเสียอัดไปแล้ว เดี๋ยวจะไปดันตูดเสียก่อน เสียอัดไปดันตูดเสียก่อนครับ เอาดูไม่กล้าดูไม่กล้าครับรอดหรือเปล่าครับมาแล้วครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โห เอาเอาเอา โอ้แรงจริงๆครับ ไปดูไปดูเสียอัดดันเสียดันเสียกรหน่อย เอาดันแล้วครับดันแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นครับ โอ้โหขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้ว เอาหันกลับมาดูฝั่งนี้เอา เอาอีกแล้วครับติดอีกแล้วครับ เกมอีกแล้วครับ เสียบู้เดก้านครสามหลัง เรียบร้อยที่เดิมครับ ที่เดิมเลย โอ้โห สองหนุ่มนี้ไม่ต้องไปไหนเลยครับ คอยอยู่ตรงนี้ก่อน ฝั่งของรถไถครับเสียอัดกำลังเคลียร์ทางอยู่ ดูเมก้าสีแดงจะรอดหรือเปล่า นะครับเพราะว่าต้องรอรถไถเหมือนเดิมเดี๋ยวกลับไปดูฝั่งนี้ก่อน อดใจรอสักครู่ ดูเมก้าก่อนครับ เอาเอา เอาไม่อยู่ครับ เอาเมก้าไม่อยู่ ต่อไป ตามเสียอัดไปดูครับ ไปดันตูดเดก้านครสามหลังกันต่อ อย่ากระพริบตาครับ งานนี้ท่านที่เป็นโรคหัวใจครับหายาดมไว้รอเลยครับ บอกเลยมันแน่นอน เอียงกระเทเล่เลยครับ ล้อหลังข้างซ้ายเหมือนเดิมครับ สามคันจมอยู่ตรงนี้ พร้อมดันตูด เอา โอ้มาแล้วมาแล้ว ติดอีกหรือเปล่าติดอีกไหม เอาเอาเอาเป๋เป๋เป๋แล้วครับ โอ้ สบายครับ สบาย เสียอาจเคลียร์ทางครับ แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ รอชมคลิปหน้าครับเพราะว่าแมคโครว่างแล้วตอนนี้ รอชมขาออกอย่างเดียวขาเข้าไม่มีปัญหาครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ